สุนัขจิ้งจอกกับลา กาลครั้งหนึ่ง สุนัขจิ้งจอกกับลาเป็นเพื่อนรักกัน วันหนึ่ง สุนัขจิ้งจอกเดินหลงเข้าไปในถ้ำของสิงโต มันรู้ว่าสิงโตจะต้องจับมันกินเป็นอาหารแน่ๆ สุนัขจิ้งจอกจึงกล่าวอ้อนวอนกับสิงโตว่า ได้โปรดอย่ากินข้าเลย ถ้าท่านไว้ชีวิตข้า ข้าจะนำลาอ้วนเนื้อแน่นมาให้ท่านเป็นอาหาร เมื่อสิงโตได้ยินข้อเสนอเช่นนั้น จึงปล่อยสุนัขจิ้งจอกกลับไป หลังจากนั้นสุนัขจิ้งจอกจึงพาลากลับมาให้สิงโตตามสัญญา เนี่ยสิงโต เนี่ยสุนัขจิ้งจอกแล้วก็ลานะคะ เมื่อทั้งสุนัขจิ้งจอกและลามาถึง สิงโตจึงพูดกับทั้งสองไปว่า เจ้าลาโง่เอ๋ย สหายของเจ้าช่างรักษาคำสัญญานัก แต่โชคร้ายสำหรับเจ้าเสียจริง ที่คำสัญญาของมันกลับเป็นสิ่งหลอกลวงเจ้ามาที่นี่เพื่อเป็นอาหารของข้า เมื่อพูดจบสิงโตจึงกระโจนเข้าไปขย้ำคอของเจ้าลาและสุนัขจิ้งจอกทันที นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า มิตรไม่ดีอาจนำพาเราไปสู่หายนะได้ เห็นไหมคะ ลูกก็มีเพื่อนเพื่อนต้องมีเพื่อนเพื่อนที่ดีนะคะ นะคะ นี่สุนัขจิ้งจอกสิงโต จบแล้ว